ลอกเนี่ยลอกดีมากเลยแต่พอใช้ครั้งที่2อ,อะรู้สึกว่าหน้าจะแห้งกลางเนาะไม่ลอกก็เลยอยากรู้ว่าจะต้องใช้ยังไงอะไรต่อนะคะก็เบื้องต้นแล้วนะคะตอนนี้หน้าแห้งกลางเนี่ยที่บอกว่าแห้งมา5วันเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงของการผัดเซลล์ผิวก็ได้นะคะ การที่ครั้งที่สองเนี่ยเราเวลา5วันเนี่ยหมายถึงเราทามา5วันแล้วแห้งกลางหรืออยู่ในช่วงระหว่างที่ปล่อยให้หน้าแห้งกลางมา5วันแต่ถ้าในกรณีอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งหยุดครีมนะคะวิธีการก็คือให้ทาครีมต่อเนื่องทาต่อเนื่องจนมันจะลอกผัดเซลล์ผิวแต่สัญ,ญญาณของความแห้งกลางที่บอกเนี่ยมันคือความหมายคือว่าเราจะหน้าลอกแล้วนะเพราะว่าผิวมันแห้งนะคะให้ทาครีมต่ออย่าหยุดครีมนะคะยังไงก็ประสบความสําเร็จแน่นอนถึงจะ ไม่ไม่เหมือนกับครั้งแรกเพราะว่าในโครงสร้างผิวภายในของเราอะ่ะมันเคยมีสมุนไพรอยู่ในผิวแล้วความไวในการรักษาก็จะมากกว่าและก,ก็การเปลี่ยนผิวก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันนะคะไม่ใช่ว่าในทุกๆครั้งของการผ่าเซลเราจะเป็นเหมือนเดิมทุกๆครั้งนะคะเบื้องต้นเป็นกําลังใจให้นะก็ขอให้ประสบความสําเร็จในการรักษานะคะหากสงสัยตรงไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใดทักเข้ามาปรึกษาเริ่มนะคะที่ร้านคีมหน้าใสาดรสารโรดรักษาสิวฟาค่ะ